K A Channel
สบายดีทุกคน
สวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะปิ้ง มื้อนี้เนาะพวกเราก็จะมา react เพลง
อยากโดนช้อนแก
อยากโดนช้อนแก
ง
งอืมเป็นเพลงที่แบบชื่อเพลงกระดุง <laughs> เป็นเพลงที่ว่าชื่อเพลงกะดึงดูดแล้วเนาะอืม
เออ
อืม
ซึ่งเพลงนี้เนาะเป็นเพลงของแจ็กแปปโฮเนาะ feat กับป๋าเพชร
อืม
อืม
อืมเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่มีคนขอเข้ามาให้พวกเราเฮ็ดแบบโคตรหลายเลย
อืมแล้วก็กระแสก็ดีนะถือว่าวิวคือแบบโอเคเลย
อืม อืม
โคตรหลาย โอเคทุกคนเพราะฉะนั้นเราไปฟังแล้วกลับไปเบิ่ง เอ็ม วี เพลงนี้พร้อมๆกันเลย ไป
เฮ้ย
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกงอยากโดนแทงแล้วไปโผล่โรงพยาบาลเฮ้ยเฮ้ยอยากคานในงานบวชปตึงเข้ามารับกูหนึ่งหกหกเก้าเข้ามารับกูสิเฮ้ยเฮ้ยอยากเป็น
เฮ้ย เฮ้ย คู่นี้ต้องขวนโคตรๆอ่ะ
อยู่แล้ว
อัมพาตเฮ้ยอยากเลือดสาดเข้ามาปาดกูหน่อยดิเบื่อแล้วกับปีจิ้มมะม่วงเฮ้ยอยากนอนล่วงอยู่ใน ไอ ซี ยู ใครเก่าเข้ามาวัดกูดิใครเก่าเข้ามาวัดกู
โอเค
เฮ้ยโยชิคนเห็ดอะไร
อยากหลับแบบไม่ตื่นว่ะเฮ้ยอยากหลับแบบไม่ตื่นว่ะเฮ้ย
อืม
เอ้า
สำลีเข้ามาซับกูเฮ้ยสำลีเข้ามาซับกู
โอ้
โอ
เข้ามาจัดกูหน่อยดิเฮ้ย
้ย
ใส่
เข้ามาจัดกูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจัดกูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจัดกูหน่อยดิ ช้อนแกงอยากโดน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 อยากโดนอยากโดนช้อนแกงว่ะ
คืออันอาจารย์อันนั้นนะ
ขาเต้น
จังหวะแม่งมันโอ้
โอ้
ย
ย แม่งโคตรกว่าล่ะโอ้ยพี่
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
หมูย่านลายเลย
อะไรอ่ะ
เออ
กวดแบบกวดโคตร
มันเป็นเพลงแดนนะเพลงนี้อ่ะ
เออ
เออ
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
หน้าของคนนี้อาจจะแบบเฮ็ดคืออาจารย์นั่นที่เฮ็ดคลิปอันนั้นนะ
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
คือบ่
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
คนต่างประเทศหั้นนะที่เฮ็ดแบบคลิปอันนั้นนะ
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
อืม
อยากโดนช้อนแกงว่ะอยากน็อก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 อ่ะอยากเข้าโรงพยาบาลแบบช็อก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 ฝันว่าว่ามีคุณหมอมาเคาะประตูก๊อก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 อยากโดนบาทัดที่หน้าอยากนอนโคม่าครับคุณหมอ
อืม ออกซอนแบบโป๊ก โอ้ย
วันวันไม่ทำอะไร
รู้เลยว่าทรงเหงา
กูกำลังกันอย่างเดียวถ้าเต้นไม่ควรจะเฟี้ยวเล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 ี้ยวอยากกินมีเกี๊ยวที่ขอบจากลาซาด้าสั่งมาสองร้อยกว่าอยากเอามากระแทกหน้า
ทรงเหงา
เข้ามาจัดกูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจัดกูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจัดกู
โอ้โห
ต้องเป็นตกไกลขนาดนั้นเลยวะ
หน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจัดกูหน่อยดิ ช้อนแกงอยากโดนช้อนแกงอยากโดนช้อนแกงอยากโดนช้อนแกง
บ่ไหวละบ่ไหวละ
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
ทรงไม่อยู่
เอ้ยเอ้ย
โอ้ย
เอ้ยเพลงนี้
ลืม
เปิดเปิดปีกายคือคักเลย
อืม
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว
อะไรอะ
อย่าง
<laughs> แล้วขีบแล้วขีบเมื่อกี้เลยเอามาว่ามาว่าท่านี้เอามา
โอ้ยปล่อยเราเลยอ่ะเอ้ย เพิร์กอะ
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
แจ้งตำรวจจ้ะ
โอ้ ขาใหญ่ประจำบ้านพวก
ผู้ใหญ่บ้านวะ
โอ้โห
โอ้
อีตนคนอะไรนะ หน้าหมดเลย
เฮ้ย นี่เป็นภาษาของแจ็คแปปโฮ เป็นแต่
ภาษาของตัวเองอะอะไร เทพอะ
โอ้โห
อย่างวะ
โอ้โห
อันนี้คือเข้าใจพูด
อย่างวะ ดีนะ แดนขาดเลย
เฮ้ย
โอ้ย
แอลดี แทงดีบ่มีตกอ้าว เป็นไง
โอ้โห
เฮ้ยทำได้ด่ะ
มาซูดอ่ะ
แอลดี
โอ้
เพื่อความ
กวนที่สุดเลย
เพลงนี้เป็นเพลงที่เราฟังแล้วเรารู้สึกว่าถึกสูบ energy ไปหมดเลยมันแบบเออ ความแบบสีสันใน เอ็ม วี มันคือแบบโคตรสุดเลยอ่ะ เป็นเพลงสไตล์แดนเนาะแบบแดนแบบตึ้งตึ้งตึ้ง
โยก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 
โยกโยกเลย
แต่ว่าเป็นแบบเนื้อเพลงจะมีความแบบคลายเครียด
เออ
ตลกเฮฮาแล้วแบบ เอ็ม วี คือ โอ้โห
แบบกวดไม่ว่าโทษอ่ะ
ก็คือยังที่หัวแจ็คแปปโฮคือแบบมาสายกวนอยู่แล้ว
เป็นคนที่แบบ กวนแบบไปเบิ่งคลิปนะ แบบกวนแบบซีเอาให้ได้แต่บ่มีไผแบบการยุ่งแบบ
แต่อยากหัวเบิ่งเราแบบมันมีความสุขอะ
แม่ แต่ว่าเบิ่งคลิปของแจ็คแปปโฮนะมันแบบคลายเครียดได้โคตรเลยแบบรู้สึกว่าม่วนเบิ่งคลิปของเรา
โอเคทุกคนถ้าเห็นว่าคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
พร้อมกดกระดิ่งติ๊งติ๊งแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะจ๊ะว่าคลิปต่อไปพวกเรา react เพลงอย่างสำหรับคลิปนี้กันบ๊ายบาย
อยากโดนช้อนแกงว่ะ